เส้นทางชีวิตของคนที่ตั้งใจทำจริง จึงได้เกิดเป็นความสำเร็จด้วยผลงานมากมาย นายเฉลิมชาติรุจิเชา เกิดเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2516 บ้านเกิดที่อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้านการศึกษา ศึกษาจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนวัดบ้านอ้อ บ้านอ้อวิทยาคาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จบมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนผักไห่สุทธาประมุข จบปกศสูงพละศึกษาจากวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดอ่างทอง สำเร็จปริญญาตรี สาขาพละศึกษาจากสถาบันราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ปริญญาโท สาขาวิชาบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ด้านการทำงานเป็นการเติบโตเส้นทางการทำงานที่มั่นคง ด้วยประสบการณ์การผ่านงานมากมาย เริ่มทำงานด้วยการเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์พละศึกษาและกีฬาจังหวัดสระบุรี เป็นครูสอนที่โรงเรียนวัดโคกทองบวรวิทยา อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นครูสอนที่โรงเรียนเซนต์เทเรซาแสงทอง มุ่งเข้าสู่เมืองยุทธหัตถีจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นครูสอนที่โรงเรียนสงวนหญิง ต่อมาได้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนเทศบาล3วัดชัยนาวาส สังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ด้วยนายเฉลิมชาติรุจิเชา เป็นผู้ที่มีจิตใจเอื้ออารี เสียสละ รักในอาชีพของความเป็นครู เชื่อมั่นและศรัทธาในอาชีพนี้ ด้วยสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีงามแก่ลูกศิษย์ มีความซื่อตรงและจริงใจต่อองค์กร ตลอดจนเพื่อนร่วมงาน เกิดภาพแห่งมิตรภาพความรักสมัครสมานสามัคคีในที่ทำงาน อันนำมาซึ่งความสุข และร่วมส่งเสริมให้เกิดเป็นประสิทธิภาพในการทำงาน เกิดบรรลุตามเป้าหมายที่ต้องการ ในด้านการพัฒนาความรู้ความสามารถ ให้ทันต่อยุค ทันต่อสมัย ทันต่อการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลง ได้มีการเข้ารับการอบรมในสาขาวิชาต่างๆ เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ในด้านต่างๆ ทั้งงานด้านวิชาการ งานบริหาร ตลอดจนองค์ความรู้ใหม่ๆ ซึ่งสามารถนำมาพัฒนาการทำงานให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น เนื่องด้วยประสบการณ์ที่ได้สั่งสมมา มีผลงานด้านการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลมากมาย อีกทั้งนโยบายของฝ่ายบริหารเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นนักบริหารที่มีวิสัยทัศน์เล็งการไกล ได้เห็นโอกาสในสิ่งที่ดีต่อเด็กนักเรียน หากมีความโดดเด่นด้านกีฬา เด็กจะสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพของตนเองได้ จึงได้มีนโยบายในการส่งเสริมสนับสนุน ให้โรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาสเป็นศูนย์กีฬาวอลเลย์บอล มุ่งสู่ความเป็นเลิศ โดยมอบหมายให้นายเฉลิมชาติรุจิเชาเป็นผู้ดูแลโครงการ ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จ นายเฉลิมชาติรุจิเชาได้นำความสามารถประสบการณ์ทั้งหมดมาฝึกฝนอย่างเข้มข้น นักเรียนที่เข้าโครงการมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีวินัยในการฝึกซ้อม ปฏิบัติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด เข้าร่วมแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลโปรแกรมต่างๆในระดับประเทศมากมาย มีผลงานแห่งความภาคภูมิใจ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวงการกีฬาวอลเลย์บอลประเทศไทย ในการบันทึกทีมจากโรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาสสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นหนึ่งในทีมที่มีชื่อเสียง ภาคภูมิใจที่ได้สร้างผลงานที่ได้ปรากฏ ได้รับรางวัลการประกวด สื่อการเรียนการสอนด้านวิชาพละศึกษา ในงานมหกรรมวิชาการท้องถิ่นระดับประเทศ ได้รับเข็มเชิดชูเกียรติจากครูสภา ครูผู้สอนดีเด่นด้านพละศึกษา สุขศึกษา ได้รับรางวัลผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ด้านส่งเสริมพัฒนากิจกรรมเด็กและเยาวชน ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นในระดับเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นผู้ฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอลระดับนานาชาติ ของกระทรวงกีฬาและการท่องเที่ยว เป็นผู้ฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอลระดับชาติของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เป็นผู้ฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก เป็นวิทยากรอบรม สร้างฝันนักกีฬาวอลเลย์บอลจากศูนย์สู่ทีมชาติ เป็นผู้ช่วยฝึกสอนยุวชนทีมชาติไทย ชุดรองแชมป์เอเชีย เป็นผู้ช่วยฝึกสอนเยาวชนทีมชาติไทย ชุดชิงแชมป์โลกที่ประเทศเปรู เป็นผู้สร้างนักกีฬาวอลเลย์บอลในลีกทีมชาติทั้งยุวชนทีมชาติไทย เยาวชนทีมชาติไทยมากมายเช่น นางสาวชัชชุอรโมกศรีผลงานที่ประจักษ์ชัดด้วยการทุ่มเท ทำหน้าที่ด้วยศรัทธาแห่งความเป็นครู รักลูกศิษย์ดุจลูกของตนเอง มุ่งหวังปรารถนาให้นักเรียนทุกคนเป็นคนเก่งคนดีของสังคม จากรองผู้อำนวยการสถานศึกษาเติบโตสู่ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ วันที่ 1 เมษายน 2565 รับตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยมงคล พร้อมนำประสบการณ์ในด้านต่างๆเพื่อมาพัฒนาโรงเรียนด้วยปณิธานของการสร้างคุณภาพการศึกษาเพื่อให้เยาวชนของชาติเติบโตมีวิชาการมีความรู้คู่คุณธรรมเป็นคนดีของสังคมในบทบาทของผู้อำนวยการสถานศึกษาที่มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น จึงได้นำประสบการณ์ต่างๆเพื่อมาพัฒนาโรงเรียน ได้มีการพัฒนาสิ่งแวดล้อมอาคารสถานที่ให้มีความเหมาะสมในการเรียนรู้ให้ผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษาได้ใช้ชีวิตในโรงเรียนอย่างมีความสุข ในด้านการบริหารงานเป็นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมให้ทุกคนได้มีบทบาทร่วมกันคิดร่วมกันพัฒนาด้านการศึกษาให้ครูได้ใช้ความรู้ความสามารถเต็มที่ในการพัฒนาผู้เรียนรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานและภาคีเครือข่าย เพื่อประโยชน์ในการนำมาพัฒนาโรงเรียน ส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีศักยภาพได้มีการพัฒนายกระดับความรู้ความสามารถเข้าอบรมพัฒนาทักษะในด้านต่างๆส่งเสริมให้บุคลากรเข้าถึงทางด้านเทคโนโลยีเพื่อความสำเร็จในการพัฒนาผู้เรียนและความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของบุคลากร ในด้านการพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่เหมาะสม ให้นักเรียนได้มีบทบาทร่วมในการเรียนรู้ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีความรู้ด้านวิชาการควบคู่กับการปฏิบัติ ด้านการมีส่วนร่วมกับชุมชนและภาคีเครือข่าย ได้ให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการมีส่วนร่วมคิดร่วมทำร่วมกำหนดการศึกษา ให้ชุมชนได้มีความสำคัญในการพัฒนาการเรียนการสอน โรงเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน จากระยะเวลาเริ่มแรก ในการเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยมงคล ถึงวาระของการย้ายในระยะเวลา 7 เดือน ก่อเกิดผลงานต่างๆ มากมาย สร้างการพัฒนาสร้างความรักความสามัคคีของคนร่วมงาน 16 ธันวาคม 2565 มุ่งสู่การพัฒนาการศึกษา ณ โรงเรียนเทศบาลเขาท่าพระ สังกัดเทศบาลเมืองชัยนาท นายเฉลิมชาติ รุจิเชา ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ พร้อมนำความรู้ความสามารถประสบการณ์ มาร่วมมือกับภาคีเครือข่าย บุคลากรทางการศึกษา ร่วมแรงร่วมใจกับทุกคน พัฒนาการศึกษาเพื่อให้ลูกหลานเราเป็นคนดีคนเก่งของประเทศชาติ